กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่กับผมนะ เกมใหม่ซากุระนะฮะเกมแนววางแผน เปิดวันนี้วันแรกนะฮะภาพสวยน่ารักมากๆเลยนะฮะใครไม่เคยเล่นก็มาลองได้ก่อนจะไปเล่นเกมก็ใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมปลอดภัยเติมไวนะฮะต้องโอท็อปอัพนะฮะทักไปที่เพจจะมีแอดมินคอยบริการนะฮะก็เดี๋ยว Summoner War Chronicle อ่าวันที่เก้านะฮะเจอกันเลยนะฮะใครจะเติมแพ็คไหนรายดวงรายเดือนอะไรก็รวมแพ็คแล้วก็ทักไปที่เพจนะฮะแล้วก็ให้พี่เขารวมให้แล้วก็จะได้ส่วนลดเยอะนะดีกว่าท่านเติมเองแน่นอนนะฮะไม่ว่าจะเป็นเกมใน store ไทยใหญ่ๆก็มีหมดเลยเนาะ อย่าลืมนะฮะฝากไปด้วยครับร้านโอท็อปอัพของเรานะฮะ อ่ะมาดูgameplay สำหรับเกมนี้นะฮะ โหลดใน Qooapp นะฮะ เอ พี เค นะฮะถ้าเข้าไม่ได้ต้องรอสักครู่นะฮะ ส่วนถ้าใครเล่นไม่ได้ใน BlueStacks หรืออะไรก็แล้วแต่โปรแกรมลองก็ต่อ วี พี เอ็น เลยแล้วกันเนาะ store ญี่ปุ่น iOS ญี่ปุ่นนะฮะ อืมแต่ Qooapp อะโหลดได้เล่นได้อยู่แล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้gameplay แบบน่าเล่นมาก ตัวเล็กๆน่ารักน่ารักนะฮะ เนี่ย ก็ถ้าใครไม่เกี่ยงนะเรื่องภาษานะ ตอนแรกผมจะพา stream นะฮะก็โอ๊ยเดี๋ยวไม่มีคนเล่น <laughs> เออ ช่วงนี้ stream ไม่ไม่รู้เป็นอะไรเนี่ยต้องเปลี่ยนโปรแกรมจำลองนะ แอล ดี Player เน่าเนี่ย เนี่ย ผมว่าน่าสนใจนะคือภาพมันสวยเรื่องของเรื่องอะ ภาพมันสวยก็แนววางแผนนะครับผมก็ ภาพแบบนี้ก็โอเคอะนะฮะ แต่มันเปลี่ยนมุมกล้องไม่ได้หรือเปล่านะ เนี่ย ถ้ามีภาษาไทยอะผมว่าคนเล่นตึมนะ ภาพมันดีกว่าวาวาเลนฟอร์สเนี่ยผมว่านะ เนี่ยดูดิ ไอ้เหี้ยแม่งโคตรสวยอะ ดูดิ บอกเลยว่าภาพมันดีกว่านะ มันเป็นการ์ตูนแล้วเนียนอะ Valiant Force มันเป็นแบบการ์ตูนขาดขาด นะใครไม่ติดเรื่องภาษาเลยมาได้เลยว่า เราแปล ได้อยู่แล้วสมัยนี้เทคโนโลยีมันถึงไหนถึงไหนแล้ว อืม อย่าแบบบ่นโบราณไม่ได้นะแบบอุ้ยมันเป็นภาษาญี่ปุ่นแปลไม่ออกเลยไม่ใช่ครับ ไม่มีใครแปลออกสักคนหรอกครับผม มันอยู่ที่ว่าเราอยากเล่นไหมถ้าเกมเราอยากเล่นจริงๆอ่ะยังไงเราก็ เราก็เล่นอยู่ดีแหละ เนี่ยก็หาโหลดเอาแล้วกัน ใน Qooapp นะโปรแกรมจะลองถ้า Qooapp โหลดไม่ได้ก็ อันนี้เลย เขาเรียกว่าอะไรวะต่อ วี พี เอ็น เลยครับง่ายๆ อย่าให้มาลองกันมันภาพมันสวยตอนแรกผมจะ stream แล้ว ท้อ เดี๋ยววันนี้ขอสาสาง โอนย้ายเกมจาก แอล ดี Player มาอยู่ BlueStacks ก่อน แอล ดี Player มันเป็นอะไรไม่รู้นะครับ พอ stream ไป stream มาปุ๊บมันค้างนะแล้วก็ เอ ตัดเน็ตไปเลยนะฮะ ค้างค้างพร้อมกับ โอ บี เอส ด้วยนะ เนี่ยภาพสวยๆแบบนี้ ผมบอกเลยว่าโคตรน่าเล่นนะเกมนี้ ผมไม่ติดนะภาษาญี่ปุ่นเกาหลียิ่งชอบนะผมอะ แปลง่าย แต่ผมไม่ชอบภาษาแล้วก็แล้วแต่ถ้า พอแปลแล้วเป็นแบบจีนอะขวาไปซ้ายอันนั้นน่ะเออ แปลลำบากเนี่ย skill แม่งจากขวาขวาไปซ้ายซ้ายไปขวา แปลกๆ artwork โอเค มันก็มีภาษาอังกฤษอยู่นะเนี่ยเห็นไหมมันเขียนว่าเมนูอะ มันก็มีปนๆกันก็ไม่ได้ยาก ส่วนใหญ่เล่นเกมนอกไว้สนุกนะ รอแต่ store ไทยโอ้ยากเนี่ย store ไทยไม่ค่อยมีอะไรแล้ว store ไทยก็มีแต่กากๆแล้วก็เกมอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเนี่ย ผมก็เบื่อเหมือนกัน ว่า store เวียดนามเลยเขาไปถึงไหนถึงหนึ่งแล้ว store เรายังกากอยู่เลย อืม ก็เกมญี่ปุ่นเป็นอย่างนี้แหละ story มันเยอะนะฮะ กดกดไปก่อน ดูตัวละครดิแม่งโคตรแบลนะฮะ นี่โคตรเท่ ทรงอะไรก็ไม่รู้นะฮะแต่โคตรเท่ ลูกตาเท่จัดนะฮะ อย่างเงี้ยน่ารัก สุดๆ โอ้โหแม่งกว่าจะได้เล่น คุยแม่งทั้งเรื่องอะ story ญี่ปุ่นเนี่ย ก็จิ้มตามไอคอนนั่นแหละครับผมมันมีอะไรก็ ทำตามที่เขาแนะนำนะแล้วก็เล่นได้สบายอยู่แล้ว ถ้าไม่ทำตามที่เขาแนะนำแล้วก็ลำบาก ใช่ใช่ไหม นี่ไอ้นี่แม่งโคตรเท่ โอ้ก็ยากอยู่นะสำหรับคนที่ไม่ชอบเล่นสเอ่อ store นอก ถือว่ายากอยู่นะ อืม ยากอยู่ยากอยู่ นี่มาแล้ว แม่งคุยทั้งเรื่อง เนี่ยผมชอบมันมันมันสวยอะครับ แต่ผมไม่ชอบตรงว่าเนื้อเรื่องมันยาวจัด ยาวเป็นหางว่าวเลย กว่าจะ <laughs> กว่าจะเล่นได้ เนี่ยผมว่าเขาทำ artwork สวยอะ ลองเล่นดูนะใครใครชอบสโตนนอกอยู่แล้วลองเล่นดู ผมว่าไม่ไม่ยากแน่ๆ นี่ดูนะภาพกราฟิก เดี๋ยวลิงก์โหลดผมทิ้งไว้ข้างใต้ description เหมือนเดิมนะฮะ โอ้ยขวานฟ้า เจ๊ขวาน ก็น่ารัก น่าเล่นดี ก็เอาไปลองกันแล้วกันเนาะ อืมยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง mtogame ด้วย จะได้พลาดข่าวสารเกมใหม่ๆ ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า